แต่งรอบสองครั้งนี้มีทายาทแน่ เปิดเรือนหอวุ้นเส้น วิริฒิพา หลังนอนโรงแรม 2 ปี มีข่าวดีครั้งใหม่ เปิดประวัติไฮโซนิกธนะภูมิกุลคือใคร หนุ่มหล่อแสนดี ว่าที่เจ้าบ่าวของสาววุ้นเส้น ดีกรีนักเรียนนอก ผู้มีนิสัยชอบเข้าวัดเข้าวา สุภาพและขี้เกรงใจ ขึ้นแท่นหนุ่มในฝันของใครหลายคน ชวนกันรู้จักประวัติของไฮโซนิก หรือที่ใครๆหลายคนคุ้นเคย ในฐานะหวานใจของนักแสดงสาววุ้นเส้น วิริฒิพา ล่าสุดชื่อของไฮโซนิกกลับมาปรากฏตามสื่อโซเชียลอีกครั้ง เมื่อเจ้าตัวได้คุกเข่าขอสาววุ้นเส้นแต่งงาน หน้าโรงแรมชื่อดังในกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส หลังคบหาดูใจกันมาร่วม 4 ปี แล้ววันนี้ก็ไม่รอช้า จะพาไปรู้จักไฮโซนิกกันว่าเขาคนนั้นเป็นใคร ไฮโซหนุ่มหล่อแสนดี เกิดเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ซึ่งถ้าหากนับตามอายุ เจ้าตัวถือว่าเป็นรุ่นน้องของสาววุ้นเส้น หนุ่มนิกมีดีกรีเป็นถึงนักเรียนนอก เคยศึกษาอยู่ที่ต่างประเทศ รวมถึงเคยทำงานในตำแหน่ง Investment and Business Development Manager ที่บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ซึ่งเป็นผู้บุกเบิกทางด้านพลังงานชั้นแนวหน้าของเอเชีย สำหรับเส้นทางความรักของวุ้นเส้นและไฮโซนิก ฝ่ายหญิงเผยว่าตนรู้จักกับอีกฝ่ายมาประมาณ 5-6 ปีแล้ว เพราะเป็นเพื่อนที่อยู่ในแวดวงสังคมเดียวกัน ก่อนที่จะมาคบกัน ก็ไปนั่งวิปัสสนาด้วยกันทุกปี สำหรับความประทับใจที่เธอมีต่อฝ่ายชายนั้น เพราะเขาชอบเข้าวัดเข้าวา เป็นคนดี และมีนิสัยที่ขี้เกรงใจ นอกจากนี้สาววุ้นเส้นยังได้เล่าเพิ่มเติมว่า ตนได้เปิดใจคุยกับไฮโซนิกในช่วงโควิดใหม่ๆ ส่วนเรื่องของอายุแม้ฝ่ายชายจะเป็นรุ่นน้อง แต่ก็มีทัศนคติที่ตรงกัน หรือว่าศีลเสมอกัน โดยวุ้นเส้นยังคงเชื่อในความรัก และความรักครั้งนี้ก็เป็นไปตามธรรมชาติ เป็นความสบายใจซึ่งกันและกัน ในช่วงแรกสาววุ้นเส้นเผยว่าไม่ได้ตั้งใจจะเปิดเผยเรื่องราวความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แต่ที่กลายเป็นข่าว เพราะเพื่อนซีอย่างนานาไรบีนาได้โชว์รูปหน้าจอมือถือที่เห็นโมเมนต์ของตนกับอีกฝ่าย ทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไม่สามารถเก็บไว้เป็นความลับไว้ได้ต่อไป จนกลายเป็นข่าวดีอย่างที่ทุกคนได้ทราบกัน โดยสาววุ้นเส้นได้โพสต์คลิปวิดีโอขอถูกแต่งงานผ่านทางอินสตาแกรมของเธอ เผยให้เห็นโมเมนต์สุดโรแมนติกมากมาย จนใครๆก็พากันอิจฉา แต่ที่ทำเอาหลายคนต่างโฟกัสกันเป็นพิเศษ เห็นจะเป็นนาทีที่ไฮโซนิกได้หยิบกล่องแหวนออกมา แล้วคุกเข่าเพื่อขอฝ่ายหญิงแต่งงาน ก่อนจะจบด้วยการมอบจุมพิตหวานซึ่งกันและกัน ทำเอาคนโสดสนิทตายกันไปเลย